สวัสดีค่ะ เป็นไงมาบ้างแกหยุดหลายวันคิดถึงจังเลย
สวัสดีทุกคน เราชื่อน้ำ เรามีเพื่อนที่รักมากชื่อใบไผ่ เราสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ประถม ตอนนี้ก็ม สาม แล้ว เราสนิทกันมาก คุยกันทุกเรื่อง คอยช่วยเหลือกันตลอด แต่เราสองคนมีอย่างหนึ่งที่แตกต่างกัน คือ ฐานะทางบ้าน ฐานะทางบ้านของพวกเราต่างกันราวฟ้ากับเหว บ้านใบไผ่รวยมาก ต่างจากบ้านฉันที่จนมากๆ แต่เราก็สนิทกันมากอยู่ดี
น้ำดูสิเราซื้อปากกามาใหม่ด้วยแหละ
อุ้ยสวยอ่ะ
รุ่นนี้ฮิตใน TikTok มากเลยนะแก มันลบได้ด้วยแหละไม่ต้องใช้ลิปฟิก
อุ้ยดีอ่ะน่ารักด้วยอยากได้อ่ะแต่เห็นอยู่ราคาแอบแรงนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ว่าไงอะไรเหรอ
เฮ้ยแกซื้อปากกามาแล้วเหรอ
ใช่นี่ไง
แกไปซื้อตอนไหนทำไมไม่บอกฉันเลยอ่ะ
แอบไปซื้อมาตอนพักกลางวันน่ะ
ฉันดีใจจังเลยได้ใช้เหมือนกันแล้วดูสิ
มาทำอะไรกันเนี่ย พวกแกเป็นอะไรกันเนี่ยมาล้อมฉันทำไม
น้ำปากกาสวยดีนะ ฉันคิดรุ่นนี้เขียนดี ฉันว่ามันแพงนะ น้ำซื้อมาเหรอ
ก็ซื้อมาสิถ้าไม่ซื้อมาแล้วจะเอามาจากไหน
แน่ใจนะว่าซื้อมา
แน่ใจ
ราคาขนาดเนี้ยก็ยังจะแถป่ะ เฮ้ย เด็กทุนทำอะไรวะ ไม่น่าเชื่อนะ เด็กเรียนดี เด็กทุนของโรงเรียนจะกลายเป็นคนขี้ขโมย
แกต้องการอะไรทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรมีคลิปขนาดนี้ทำไมไม่บอกครูอะ
ฉันสงสารแก หรือว่าแกอยากให้ฉันบอกอะ
โอ้ไม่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 เป็นไรอย่าบอกนะให้แกบอกทุนเทอมนี้ฉันคงไม่ได้แน่ๆอีกเทอมเดียวฉันก็จะจบแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแกก็คอยทำงานให้พวกฉัน ทำรายงาน ทำการบ้าน ให้พวกเราแล้วก็เพื่อน
เออได้ได้ได้
น้ำจ๋าทำอะไรอยู่ ทำรายงานเหรอ ก็แกทำเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ ยังไม่เสร็จ
เฮ้ยไหนเอามาดูดิ ขอดูหน่อย
นี่มันไม่มีอะไรหรอก
ทำไมเป็นชื่ออาร์ตอ่ะ
ก็มันจำเป็นต้องทำอ่ะ
แกเป็นอะไรกับมันทำไมต้องทำให้มันด้วยอ่ะ อาร์ตมันสำคัญกว่าฉันเหรอ
ป่าก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ฉันชวนไปแกก็ไม่ไปอ่ะ
ก็ไม่ว่างจริงๆเนี่ยมันจำเป็นจริงๆ
มันจำเป็นอะไรเธอบอกฉันได้ไหมล่ะ
ก็โอ้ยเธออย่ามายุ่งได้ปะ
เอ้า ก็แค่ถามปะ เฮ้ยอาร์ต แกทำอะไรวะ ทำไมถึงให้น้ำทำรายงานให้แกอะ
แล้วน้ำมันบอกแกว่าอะไรอะ
น้ำไม่ได้บอกฉันหรอกว่าอะไร ฉันถึงมาถามแกไง
อย่ามายุ่ง
หรือว่าเราถามมันอยู่ในโทรศัพท์ไหนเอามาดูดิไหนเอามาดูดิเฮ้ยอย่ามาพูดดิ ทำไมน้ำทำแบบนี้วะโคตรผิดหวังเลยว่ะ บัว แกเห็นน้ำไหมอะ
ว่าไงกำลังเดินมา
น้ำเราไม่เรื่องจะคุยด้วยอะ
อะไรอ่ะ
มานี่
ไปไหน
น้ำแกทำแบบนี้ทำไมวะ
ทำอะไรวะ
แม่งโคตรผิดหวังเลยว่ะ
เฮ้ย เราไปทำอะไรอ่ะ
ก็เรื่องปากกาไงฉันรู้หมดแล้วนะ
เฮ้ย เราขอโทษ
แล้วโคตรผิดหวังในตัวแกเลยว่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ
ทำไมแกทำแบบนี้วะ
บ้านเราก็ไม่ได้มีเหมือนบ้านแกอ่ะ แกต้องเข้าใจข้อนี้ด้วย
แล้วแกจะยอมทำงานให้พวกนั้นไปตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่ พวกมันไม่ได้ไปบอกครูนี่
แกเชื่อแล้วนะแกฟังเรา เราขอให้แกไปบอกครูเรื่องนี้ โทษที่เป็นหนักมันจะได้กลายเป็นเบา
แต่ถ้าเราบอกครูทุนเทอมนี้เราอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
เธอก็อธิบายให้ครูเขาฟังสิ
พวกนั้นน่ะ
ก็ปล่อยมันไปเรื่องของมันเดี๋ยวครูเขาจัดการเอง
ฝนคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือหนูมีเรื่องจะมาสารภาพอะค่ะ
สารภาพสารภาพเรื่องอะไรคะ
คือหนูขโมยปากกาของสหกรณ์โรงเรียนไปอะค่ะครูหนูขอโทษนะคะ
อืมแล้วเธอรู้ไหมว่าโทษของเธออ่ะมันคืออะไร
ไม่ค่ะ
เธออาจจะโดนทำทันบนหรืออาจจะโดนปรับคะแนนพฤติกรรมหรือถึงขั้นถูกพักการเรียนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ครูคะแต่เรื่องนี้นะไม่ได้ผิดคนเดียวนะคะ
อ่ะแล้วมีใครขโมยอีกเหรอ
ก็อาร์ตไงคะครู
อ่ะแล้วอาร์ตทำอะไรอาร์ตเกี่ยวอะไรด้วยกับเรื่องนี้
อาร์ตแอบถ่ายคลิปน้ำเอาไปแบล็กเมลน้ำค่ะครู ให้น้ำคอยทำการบ้านให้ค่ะ
โอเคขอบใจมากเดี๋ยวครูจะเรียกอาร์ตมาจัดการให้
ขอบคุณค่ะครู